ดึงไม่ออกเหรอ มึงอย่างงัดดิงัดไม่ได้หรอกเพราะว่ามันเป็นเรืออยู่ เขาเขาดึงไม่ออกเหรอใช่ป่ะ อ่างั้นออก ตั้งแต่ปลายเลยขันตั้งแต่ปลายด้วยขันข้างบนด้วย อ้าวสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับอ่าสวัสดีสี่ท่านนะครับ เมื่อกี้ตกจวดไปบอก ว่ายน้ำเป็นไหมครับ <laughs> บอกไม่เคยแข่งครับไอสัตว์ลึกนะเนี่ย น้ำเต็ม นี่สี่เมตรได้ป่ะถ้าน้ำเต็มอย่างเงี้ย สี่เมตรกว่าอ่ะ เอองั้นถอดตั้งแต่ อ่ะอันนี้เครื่องตีน้ำนะครับ มันขาดนะครับด้วยด้วยสนิมมันกินนะครับ ก่อนหน้านี้อ่าเราตีทุกวันนะครับอ่าเมื่อคืนขาดเมื่อวานนะครับ พอขาดปั๊บ เห็นเลย ปลาป่วยเลยปลาตายเลย อ่ามีปลาตายเลยนะครับเนี่ยเพราะเราเลี้ยงแน่นมากนะครับ น้ำไม่เหม็นนะครับอ่านี่คือจุลินทรีย์เราใช้จุลินทรีย์ในบ่อดินนะครับ อ่าเราปรับตอนนี้เรารู้แล้วว่าการปรับจุลินทรีย์นะครับคือเราจะให้จุลินทรีย์ อ่าให้แพลงก์ตอนที่มันบูมอยู่ในเนี้ยมันจะเป็นแพลงก์ตอนสัตว์นะครับสีน้ำอย่างนี้คือแพลงก์ตอนสัตว์นะครับ อ่าเพื่อที่จะให้ ตอนกลางคืนถ้าเป็นแพลงก์ตอนพืชเยอะตอนกลางคืนอ่าอากาศจะ drop เยอะนะครับ เพราะอ่าแพลงก์ตอนพืชเขา ดูดออกซิเจนตอนกลางคืนเหมือนกันนะครับ อ่า ไม่ออกเหรอ อันนี้เราต้องรีบซ่อมนะครับไม่งั้น เกิดความเสียหายนะครับ เออปลาตายประมาณ หลายตัวอยู่ อืม อืมนี่บรรยากาศนะครับ เราต้องซ่อม คือด้วยเหล็กนะครับอ่าเหล็กทำงานใกล้กับน้ำนะครับ ฉะนั้นอ่ามันก็จะเป็นสนิม อยู่แล้ว ออกได้ป่ะ ฮะ เออ ออกแล้วนั่นน่ะ อ่ะมาดู ข้างบนกันบ้างนะครับวันนี้ก็ ปลาไม่ค่อยมีตายนะครับอ่าปลาตายประมาณห้ากิโลวันนี้ ห้ากิโลมัน ประมาณห้าสิบตัว นะครับปลาเรามีประมาณเกือบสองล้านนะครับตอนนี้ อยู่ในฟาร์ม อ่า อยู่ในฟาร์มตอนนี้ปลาอยู่ประมาณล้านกว่าล้านแปดนะครับ อ่าในบ่อนี้ถ้ารวมปลาเล็กด้วยก็ ประมาณสามล้านครับ ดึงขึ้นมาดิ อ๋อแม่งขาดพาจมไปเลย โอเค อ่า คือถ้าเลี้ยงในบ่อดินนะครับอ่ามาถ้าเลี้ยงในบ่อดินเริ่มเข้าเรื่องเลยนะครับถ้าพี่มีออกซิเจนคือเครื่องทำอากาศเนี่ยจะจะดีต่อการนะครับ กำจัดของเสียนะครับ อ่าจุลินทรีย์จะช่วยกำจัดของเสียได้ง่ายขึ้นนะครับ พี่จะเลี้ยงหนาแน่นได้นะครับโดยปกติแล้วการที่เลี้ยงหนาแน่นเนี่ยเป็นการที่เขาเรียกว่าทำให้นะครับอ่าลดพื้นที่ นะครับเพิ่มผลผลิตนะครับ อ่าในการเลี้ยงนะครับอ่าบ่อนี้ผมใส่ สี่แสน ตัวตอนนี้อัตรารอดอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่าอัตรารอดอยู่ที่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลี้ยงมาเกือบสองเดือนแล้วนะครับอีกครึ่งเดือนก็จะจับนะครับนี่ อืม อ่ะ เอาไอ้นี่มาต่อลาก ลากมาเลยไอ้นั้นไอ้นั้นตั้งไว้ก่อนไม่เอาละ ใช่ใช่ใช่ อ่า สัญญาณไม่ค่อยดีอยู่ท้ายฟาร์มเดี๋ยวว่ากันใหม่นะครับ